ระบบจุดไม่ติด สภาพตามนี้ เหมือนเตาไม่ค่อยได้ใช้งานป่ะ นะครับสภาพเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ โอ้ โหวาล์วฝืดมาก วาล์วเร่งหรี่ฝืดมาก สูบไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่าเพราะว่าวาล์วเร่งหรี่มันฝืดผิดปกติ เพราะว่ารุ่นเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือแกนตัวนี้มันจะชอบหัก แกนเร่งหรี่เนี่ยเขาจะชอบหัก อยู่ดีไหมอยู่ดีสบายดีไหม โอ้ยเรียบร้อย โอ้เรียบร้อยครับแกนหรี่หัก นี่ชุดแกนหรี่หัก เข็มไม่กระดิกเลย เนี่ยฮะเร่งหรี่ไม่ได้เข็มไม่กระดิกเข็มมันมาอุดนมหนูมันก็เลยจุดไม่ติดนั่นเองนะว่า keyword หลักมันจะอยู่ที่ตัวนี้นะต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับอย่างที่แจ้งว่างาน2วาล์วเนี่ยถ้าสมมุติว่าท่อ gen ไม่ผ่านนี่คือจบเลยนะเพราะว่าท่อ gen เขานะครับเวลาที่เราซื้อใหม่มันจะแพงมากต้องบิ้วแกนใหม่ครับอัดกาไฟเข้าไปใหม่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเราต้องเข้าไปดูก่อนว่าชุดแกนของเขามันสึกมากน้อยแค่ไหนนะนี่คือใจความสำคัญเลยเพราะว่าถ้ามันสึกมากเนี่ยเราบิ้วแกนเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ต้องดูเป็น step เป็นขั้นตอนไปนะครับเดี๋ยวต้องแกะดูก่อนนะว่าจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับสำหรับเคสนี้นะโอเคชุด gen ออกมาแล้วนะภายในผมว่ามันโอเคอยู่นะน่าจะไปต่อได้นะครับเคสนี้จะลำบากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าตำแหน่งขาดของเขามันอยู่ลึกมากไม่เหลือพื้นที่ให้จับดึงออกมาเลยนะประมาณนี้ออกยากครับเคสนี้โอเคออกมาได้แล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับถามว่าพบบ่อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยประมาณสัก ประมาณ4 5 6 เดือนเอาตีไว้6 เดือน6 เดือนที่ผ่านมาเจอไปกี่เคส เนี่ยเจอไปกี่เคสอาการเดียวกันเลยอาการเดียวกันทั้งหมดเลย ประมาณเดือนละ1เคสเดือนละ1เคสโดยประมาณซึ่งเป็นอะไรที่มันถี่มากๆเลยนะเป็นอาการยอดฮิตได้เลยแหละนะครับตำแหน่งนี้จะดัดยากที่สุดครับเพราะว่าตำแหน่งนี้มันจะมีพื้นที่จับน้อยมากจะต้องได้องศาและได้ค่า center ที่มันพอดีเป๊ะๆไม่งั้นเนี่ยการเร่งหรี่มันก็จะไม่ได้ระยะของมันนะมันอาจจะไม่เป๊ะหรอกแต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันได้สเกลที่มันใกล้เคียงมากที่สุดอะประมาณนั้นอ่ะโอเคมันก็จะได้ค่าประมาณใกล้เคียงแบบนี้นะครับนะถ้าเราดัดแล้วเกิดไป กดแรงแล้วทำให้กาไฟแตกนี่ก็คืองานเลิกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถที่จะงอกลับมาเพื่อที่จะใส่กาไฟใหม่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นเรางอได้ครั้งเดียวถ้าพลาดก็คือทิ้งเลยงออันใหม่นี่คือความยากของเคสนี้นะขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญนะครับเราจะ ล็อกเข็มโฟม PU นี่แหละนะครับเสียบเข็มเข้าไป เสียบเข็มแบบนี้แล้วเราก็ต้องล็อกเข็มให้มันอยู่ในระยะ สเกลที่มัน พอเหมาะพอดีเป็นการล็อกไว้แบบหลวมๆเพื่อที่จะใส่ลงไปแล้วมันก็จะเข้าล็อกพอดีประมาณนั้นนะครับตำแหน่งนี้ผมต้องใช้สมาธินะ เวลาถ่ายแล้วมือสั่นๆไงไม่รู้ ตำแหน่งนี้แหละที่ผมบอกว่าต้องใช้ความรู้สึกร่วมด้วยเพราะว่าเรามองไม่เห็นด้านใน เรามองไม่เห็นด้านในเลยว่ามันเข้าล็อกเข้าร่องเข้ารอยแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย งานก็จะออกมาประมาณนี้ ใช้งานได้ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการทดสอบระบบหรือว่าการหมุนเนี่ยโอเค ไม่ฝืดไม่ติดไม่ขัด แล้วก็ระยะของตำแหน่งของปิดและเปิดเนี่ยพอดีก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาลองกันว่ารอดหรือไม่รอดนะครับ ประกอบกันเลย
เพราะความมืดเพราะความมืดทำให้ตะเกียงเป็นแสงแสงทำให้มีเงาเงาทำให้รู้จักตัวตนของเราเอง แสงสว่างยังมีจุดสิ้นสุดแต่ใจมนุษย์ยากที่หยุดกิเลสตน ฉันไม่ชอบโลกที่วุ่นวายสับสนถึงตัวอยู่แดนศิวิไลแต่ใจอยู่ป่าคนละเงาไพ่ไม่สนโลกที่หมุนไปไม่สนใครที่จะหมุนตาม
จุด test ครับมาดูกันครับโอ้โห เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว มาดูฮะเร่งหรี่นะ เร่งได้หรี่ได้ครับเร่งได้หรี่ได้เร่งได้หรี่ได้ครับเร่งดีหรี่เนียนโอ้โหกลับมาแล้วภูมิใจมาก โอ้โห เหนือความคาดหมาย ไม่คิดว่ามันจะโอเคขนาดนี้นะเนี่ยเพราะว่าเราดูตามวัตถุดิบแล้วอะ บางเคสเนี่ยมันคาดเดาได้ครับว่ามันจะกลับมาได้สักประมาณ 70-80% อะไรอย่างเงี้ยแต่เคสนี้กลับมาแบบโอ้สมบูรณ์เลยอ่ะ สวยมากนะชุดเจนอ่ะดูดิ หรี่แบบเนียนๆเร่งตามมือนะผมจะให้ดูเร่งตามมือนะ เร่งหรี่เร่งหรี่เนี่ยตามมือเลย เห็นไหม ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้สุดครับ ปิดจบส่งงานครับเคสนี้ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครั
ให้เดินช้าลงเพราะโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วเกินไป
บ
และนี่คือความเป็นเรา ดินนิตูปตรี